โอเคครับ อาจารย์โคยะครับ
ฮะ
พอมีเวลาให้พวกเราสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ ฮัลโหลครับ
มันก็ได้อยู่นะแต่ข้าให้สัมภาษณ์ได้ไม่นานหรอกนะ
อ๋อโอเคได้ครับได้ โอเคครับโอเคครับ อืม คุณโคยะคิดยังไงกับคุณโคนะครับ
ก็เป็นเด็กน่ารักดีแบบ
โอ
นิสัย้ดี ไม่เคยทำตัวแย่ๆเลย
โอ้
น่ารักออก
โอ้
เป็นนักเรียนแบบ
โอ้ครับครับ
อะ
แล้วคุณโคยะคิดว่าคุณโคนะเป็นเด็กดีไหมครับ
เด็กดีสิ โอ้โห พูดมาซะขนาดนั้นแล้ว ยังไงโคนะก็คือเด็กดีอยู่แล้ว
โอ้ ครับครับ โอ้
โอ้โห ไม่มีใครสู้โคนะได้แล้วล่ะความดีเนี่ย
โอ้ครับ ครับ คุณโคนะนี่เคยทำผิดอะไรไหมครับ
จะไปเคยได้ไงเรา
โอ้ครับ
ตั้งแต่ฉันอยู่กับโคนะมาโคนะยังไม่เคยทำอะไรผิดเลย
โอ้ โอ้ อืม โอ้
เห็นดูบ้าๆเป็นวินนะแต่จริงๆก็เป็นคนดีนะ
โอ้โอเคครับโอเคครับ
โคนะไม่เคยทำอะไรผิดเลย
โอ้
โคนะไม่เคยพูดหยาบเลยด้วยซ้ำ
อืม ถ้าเกิดให้คะแนนคุณโคนะเนี่ยคือจะให้กี่คะแนนดีครับแบบความประพฤติเนี่ย
1,000 เต็ม 10 อะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โหแบบตึงมากโคตรน่ารักเลยอะ
อืมน่ารักด้วย โอ้โห
บอกเลยไม่มีใครน่ารักสู้น้องสาวฉันได้แล้ว
แหมขนาดนี้ไม่ขอแต่งงานเลยนะ
อะไรนะ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรครับ
อ๋อเดี๋ยวข้าต้องไปละข้ามีงานด่วน
อืม คุณโคนะคิดยังไงกับคุณโคยะเหรอครับ
ฮะ
เออ
โคยะคือ อ๋อไอ้แก่โรคจิตนั่นเอง
อ๋อ อ๋อโอเคครับ